วันนี้ จังหวัดร้อยเอ็ดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าและก็หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะครับเรามาร่วมกัน อาจจะเรียกว่าคิกออฟ ในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเรื่องของเอ่อการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็นำมาสู่การปฏิบัติทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนทั่วไปทั้งจังหวัดเนี่ยได้นำไปปฏิบัติกันเรื่องของการลดรายจ่ายการเพิ่มรายได้นะครับก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเดิมเนี่ยเราทำกันสิบชนิดด้วยกันวันนี้คราวนี้เราขยายเพิ่มเติม พืชผักต่างๆเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นถึงสามสิบชนิดนะครับที่ปลูกกันนะฮะก็ก็สนับสนุนในเรื่องของเอ่อ ที่จะได้ ขยายไปยังอำเภอต่างๆแล้วก็ หมู่บ้านตำบลหมู่บ้านนะครับจะได้เป็นแนวในการที่ ไปให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ดำเนินการกัน ทุกๆบ้านทุกๆบ้านได้ ปลูกพืชผักสวนครัว เดี๋ยวนี้ขยายไปถึงวัดด้วยทุกทุกวัดก็ได้ นำไป ปฏิบัติกันนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะได้ทำให้ การสร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันมันเป็นรูปธรรมนะครับก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้อันนี้เป็นนโยบายสำคัญ ในของจังหวัดและก็ของกระทรวงมหาดไทยของเราครับ
อ๋อตามโครงการนี้ในในเบื้องต้นนี้ที่วัดอาตมาภาพเองก็ ก็เริ่มต้นในการพัฒนาวัดด้วยการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอยู่แล้ว เอ่อเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเอ่อได้ รับมรดกจากพ่อหลวงคือความพอเพียง จึงได้เอาพื้นที่วัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ด้านเกษตรอินทรีย์ ก็พอดีได้มีโครงการร่วมกับทางท่านผู้ว่าทางจังหวัด ก็ได้มีโอกาสที่เป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำโครงการที่จะพัฒนาชุมชนแล้วก็สังคมแล้วก็ประเทศชาติในลำดับต่อไปก็ขอชื่นชมโครงการนี้ว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์แล้วก็ ยังประโยชน์ให้กับชุมชนได้จริงๆในในในส่วนของพระศาสนา
และนี่คือส่วนหนึ่งของเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบหกคำมั่นสัญญา
เราทำได้คุณทำได้